โอ้ยแต่รุ่นเดียวเด็ดมาเสียดอยู่
โอ้ต้นบักใหญ่แล้ว
เออเจ้ามาสิเลยเด้อ เออ
ค่ะ มากินข้าวหน้าค่ะทีมเดียวกันค่ะกับพ่อใส่เสียสีเดียวกันเลย อู้เขาเกิดต้นบักใหญ่แล้วค่ะ โอ้ เดี๋ยวสิได้สามเขาใส่ปุ๋ยค่ะมันนี้มาใส่ปุ๋ย โอ้เขียวงาม น่า โอ้
ของหวาน
มากินข้าวอยู่หน้าค่ะ ป้า แม่ป้า
คักน้องมูมัน อันท้ายตะลูปอ่างหมูอย่างเดียว
ของหวานแม่ป้ากินของหวาน
เอาตอนมันมันป่านะมันตอนในถุง
ตอนนี้ส่งมา
อันบ่มีหยังท้ายตะลูปอ่างหมูเมื่อตาย
กินข้าวค่ะ กินข้าวอยู่หน้าร่มเย็นๆตำบักฮุงเข้า ปฏิบัติการค่ะพอตัดหญ้าก่อนค่ะขางผู้แท้ แม่ ลบเขาสามค่ะ มาสามเขา ท่านเด็แต่งตัวน้ำมูอยู่ ไปแล้วค่ะลกแล้วค่ะลกกาแล้วไปค่ะมาลกแล้วค่ะต้นกล้ามาสามเขา ยังอยู่เทิงครูแท้อยู่ภูมาซอย <laughs> พ่อกระตัดหญ้าแล้ว
โอ้เดี๋ยวมา
กินเขาแล้วมากค่ะสามเขา แม่แม่ลกกาแล้วค่ะ <laughs> ยังก็ได้ลงหน้าหมูอยู่มาสามเขา เอ้ยถุงเข่าสีเขียวสดใสแล้วค่ะเขากับบรรยากาศท้องทุ่ง
<laughs> โลกอันหลายๆคุณมา โลกอันหลายๆแล้วมาปลูกอันห่างๆ
พร้อมค่ะพร้อมสุดพร้อม จะว่าแม่ได้ดำแล้วค่ะ ดำห่างๆ แม่ใส่จักต้น
แค่สองสามต้น
ลงมือแล้วค่ะ โอ้ ต้องหั่นยอดออกน้ำด้วยค่ะเนี่ย
ใส่สองต้นแล้ว
อู้นพ่ออยู่ไกลๆตอนใหญ่เอ็นเอ็นมา เฮ้ยเหยียบทั้งเหยียบต้นข้างหลัง <laughs> โอ้ แม่ดำหน้าค่ะ ไปค่ะ แม่เฮ็ดตรงนี้แล้วเราสิไปข้างหน้าค่ะ มาสามเขาค่ะ เราจะเดินไปตรงที่ว่างๆ ตรงนี้นะคะ ว่างนิดนึง อุ้ย นี่ไข่หมักหอยค่ะ อันนี้เขาต้องเอาออกด้วยนะคะ ไข่หอยเชอรี่ เดี๋ยวมันมากินเข่าเฮาค่ะ ไหนค่ะ โอ้ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ว่าง เดี๋ยวสิลงไปสามเขาค่ะ <laughs> พร้อมอุปกรณ์ลงมาในหน้าแล้วค่ะ นี่ค่ะ ว่างๆ น่ะ เขาก็สิโลกเอาซุ่มที่อยู่ไกลๆกันนะคะ ตรงไหนเกิดหนาแน่นเฮาก็โลกออกจักหน่อย อุ้ย ผิดพลาด <laughs> เอาตรงนี้นะ ค่ะ หาเฮาได้มาแล้ว สิมีการเด็ดยอด ออกซะก่อนค่ะ มันเป็นจั่งซี้ แล้วเฮาก็เสียบตรงที่ ว่างๆค่ะนี่ เสียบลงตรงนี้ อืม โอเคค่ะนี่ เดี๋ยวเราก็สิไปเฮ็ดตรงพุ่น นี่ค่ะ ตรงใดว่างๆเราก็ แซมเข้าไปค่ะ นี่ เอาจากตรงนี้มานิดนึง นี่ค่ะ เราก็แซมเข้าไป โอเคค่ะ <laughs> เป็นความสุขค่ะ แม่กำลังมาแล้วค่ะ พ่อกำลังตัดหญ้าอยู่ข้างเทิง โอ้ยผักเศร้าเมียค่ะ เมียพักกินข้าวเที่ยงก่อน โอ้ยตั้งแต่เถียงหน้ามาพุ่น
พูดเดินเลีย พูดอันเลีย
เดินเหลียวเวิ้งใหญ่ๆนี่กินข้าวแล้วจังสิมาเฮ็ดค่ะ โอ้ พ่อกำลังใส่ปุ๋ยอยู่ ผักเมื่อยก่อนค่ะ
สามกระป๋อง
โอ้ยค่ะได้ใส่เราเตาแก๊สมีเถียงหน้า
พูดน่ะแนวสิกิน
เถียงหน้าบ่ได้เถียงแม่เด้อมื้อนี้อยู่เถียงหน้า
มื้อนี้บ่เถียงแม่มื้อนี้เถียงหน้า เด้อเถียงตัวมือค่ะถ้าบ่
พูดพ่อ พ่อว่านปุ๋ยอยู่
จังหวะเขาอีส่วนมันยังกับอันท้ายเขาไว้
ซุป มะเขือค่ะ
พูดน่ะ
จากไข่นกกระทามาต้มกินอยู่หน้า
ต้ม ต้มไข่นกก็เป็นไข่นกอยู่แกนเอาพาน
กินข้าวปิกนิกค่ะ
แต่น้ำ
จากกินข้าวค่ะ มืออาชีพคือเราได้ค่ะกินข้าวแล้วพูดนะจุ่มเอาจุ่มเอา <laughs> เวิ้งนี่เป็นเวิ้งที่ใหญ่ที่สุด ถ้าแล้วเวิ้งนี่แล้วเราสิสำบายว่าซั่น <laughs> ต่อค่ะ มาสามเขาต่อค่ะ ผุนพ่อใส่ปุ๋ยอยู่ไกลๆพุ่น สวยค่ะ สวยเป็นแถวเป็นระเบียบ <laughs>
เออมีแห้งแล้วดำได้อีกเพิ่น
มือ มีแห้งดำอีกค่ะพุ่นแม่ลกกาไว้ถ่า สู่ต่อไปค่ะ